Reuters จะเกิดอะไรหลังการ Hard Fork เครือข่าย Ethereum ในอีกไม่กี่ชั่วโมง การ Hard Fork เครือข่าย Ethereum ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงจะเป็นการอัปเกรด EIP 1559 ซึ่งจะช่วยลดค่าธรรมเนียมบนเครือข่ายลง รวมถึงการทำให้มูลค่าการซื้อขายของ Ethereum เพิ่มขึ้นจากการที่อุปทานโดยรวมของ ETH มีสภาวะเงินฝืดอย่างไรก็ตามการอัปเกรดดังกล่าวนั้นมีขนาดใหญ่มาก นักพัฒนาต่างคอยเฝ้าระวังว่าเครือข่ายอาจเกิดปัญหาใดๆจากการอัปเกรดดังกล่าวเทเลอร์โมนานผู้ดำรงตำแหน่งของ MyCrypto กล่าวกับ Decrypt ว่าสิ่งต่างๆอาจเกิดความผิดพลาดได้ในหลายระดับผู้มีส่วนร่วมในการอัปเกรดได้กล่าวว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนอย่างมากและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดบนเครือข่าย Mainnet ของ Ethereum ที่จะช่วยเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้ใช้และเศรษฐกิจของเครือข่าย ก่อนหน้านี้ในการอัปเกรดเบอร์ลินที่มีความซับซ้อนน้อยกว่าก็ยังเกิดข้อผิดพลาดบนเครือข่ายที่ทำให้โหนด 12% บนเครือข่าย Ethereum ต้องออฟไลน์หลังจากมีการใช้งานได้ไม่นาน อย่างไรก็ตามทิมเบโกผู้พัฒนา Ethereum Foundation ซึ่งได้รับมอบหมายให้ประสานงานการอัปเดตเครือข่ายไม่ได้มีความกังวลอะไรมากนักสำหรับความกังวลว่ามันจะทำงานได้อย่างปกติหรือไม่ ผมคิดว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดความผิดพลาดเรามีการตรวจสอบตัวอัปเกรด EIP ทั้งทางเทคนิคและเศรษฐกิจอย่างละเอียดและมันสามารถทำงานบนเครือข่าย testnet ของ Ethereum และบล็อกเชนอื่นๆได้ตามปกติจามี่พิตสมาชิก Fellowship ที่เชี่ยวชาญด้านเทคนิคของ Ethereum Magician ได้พูดถึงบั๊กและข้อบกพร่องต่างๆว่าสามารถแก้ไขได้ แต่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่แบบนี้ยากต่อการทดสอบการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่สามารถจำลองได้ว่าผู้ใช้จะทำอะไรจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อราคาเปลี่ยนแปลงไม่แน่ว่าอาจเกิดสิ่งที่ทำให้เราต้องประหลาดใจในวันพรุ่งนี้ กดอ่านข่าวจะเกิดอะไรหลังการ Hard Fork เครือข่าย Ethereum ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อที่ Siamblockchain